อ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้เรามาไอ้นี่ดีกว่าเว้ย <laughs> เฮ้ย ไม่มีเหี้ยอะไรทำเว้ย กูจะมาจัดอันดับ tier list เว้ย tier list อะไรเว้ย tier list ที่กูจะมาจัดอันดับวันนี้คือ การจัดอันดับ tier list การ <laughs> เครื่องดื่มในประเทศไทย <laughs> ไอ้เหี้ยมึงต้องว่างขนาดไหนวะถึงมานั่งจัด tier list ส้นตีนเหี้ยเนี่ย โอเคไม่เสียเวลา อ่า เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เอาเป็น ไอ้เหี้ยนี่อะไรอ่ะ น้ำดื่มเซเว่นเหรอ ไอ้เหี้ยน้ำเซเว่น เอออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายก่อน คือ S อ่ะ คือ very good เลยเว้ย A นี่คือรองลงมา B ก็ตามตามนั้นแหละโอเคคือไอ้เหี้ย S A B C D ก็เหมือนเดิมส่วนไอ้เหี้ย toilet เนี่ยไอ้ toilet นี่คือรสชาติแม่งเดะไม่ได้เว้ย <laughs> โอเคเรามาเริ่มเลยดีกว่า ไอ้น้ำดื่มเซเว่น น้ำดื่มเซเว่นผมไม่ค่อยได้เดะเท่าไหร่นะ แบบบางทีเวลาที่แบบเออเดินทางไกลเนี่ยก็จะมีซื้อบ้างตามเซเว่นที่อยู่ตามปั๊มน้ำมันอ่ะ เออเอาเป็น C ก็แล้วกันเพราะกูไม่ไม่ค่อยได้เดะต่อไปเป็นไอ้เหี้ยมันมันดูยากว่ะเดี๋ยวผมว่าผมปรับดีกว่า เออ แบบนี้อ่ะไอ้เหี้ยดีหน่อย อ่า ต่อไปน้ำดื่มเชี่ยแล้ววะเนี่ยโอ้ส้นตีน what the fuck is this กูไม่เคยดื่มไอ้เหี้ยคือเหี้ยแล้ววะเนี่ยไอ้เหี้ยมันน้ำไอ้เหี้ยนี่ คือน้ำเหี้ยอะไรไม่ไอ้เหี้ยมึงอ่าอ่าไอ้เหี้ยมึงไปอยู่ดีก็แล้วกันกูไม่รู้โอ้ อันนี้ไอ้เหี้ยเพิ่งซื้อมาเลยใช้ได้เลยแต่แต่แต่ยังไม่ A ก่อนถือว่า B ยังยัง B อยู่ ต่อไปน้ำดื่มเพียวไลท์น้ำดื่มผมชอบไม่ใช่เพียวไลท์ดิไอ้เหี้ยมันอะไรวะนี่ไอ้เหี้ยนี่เพียวไลท์ไอ้เหี้ยนี่คืออะไรอ่ะเฮ้ยนี่ถ้าเกิดไอ้ไอ้คนที่มาดูคลิปเนี่ยถ้าเกิดว่าเห็นว่าจัดอันดับมันดูแบบขัดใจขัดหูขัดตาอะไรก็ <laughs> อย่าอย่าคอมเมนต์ด่านะก็ขอให้ใช้ถ้อยคำสุภาพในช่องคอมเมนต์ก็แล้วกันนะแต่แบบว่าบางทีคือบางยี่ห้อคือผมไม่รู้จักผมไม่ได้เป็นคนหรูหราเลยแบบเออต้องกินน้ำทุกยี่ห้อเนี่ยเพราะไอ้เหี้ยแม่งกูก็เดะอยู่แค่ไม่กี่ยี่ห้ออะไอ้เหี้ยนี่ เคยซื้อกินอยู่แต่จำชื่อยี่ห้อไม่ได้แต่ว่าเอาเป็น B ถือว่าให้ให้มัน เออ นี่นี่นี่ต้องอยู่หน้าไอ้นี่ What the fuck you this shit man ไอ้เหี้ยที่กูไม่เคยเดะเลยกูไม่รู้จักไอ้เหี้ยมึงมึงมึงไปอยู่ดีก็แล้วกันไปฟิจิไอ้เหี้ยสุดยอดเลยนี่กูชอบเลยไป S เลย ต่อไปน้ำเหี้ยแล้ววะเนี่ยเฮ้ยเหี้ยแล้ววะเนี่ยกูไม่เคยกินไอ้เหี้ยไปไปดีก็แล้วกันไอ้เหี้ยอะน้ำไหนที่กูไม่เคยเดะแม่งกูกูดีหมดอ่ะไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้เลยฝาดคอชิบหายเลยส่วนตัวนะความรู้สึกส่วนตัวคือไอ้น้ำเชี่ยนี่แม่งฝาดคอชิบหายเลยไม่ได้เด็กอย่างน้อยมันก็มันก็ดีกว่าไอ้พวกดีเหรอมั่งเออก็ไปไปซีเออออร่า อันนี้ B เลยเออแต่ว่าให้อยู่หน้านี้หน่อยเออ ไอ้เหี้ยนี่กูก็เดทไม่ได้รสชาติมันเหมือนน้ำมะพร้าวอ่ะเป็นมันแต่ว่ามันขายในเซเว่นนะเคยกินอยู่รู้สึกว่า ขวดกี่บาทแล้วไม่รู้แบบเจ็ดบาทหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยกูจำผิดวะเออแต่ว่า เออรสชาติมันมันเหมือนน้ำมะพร้าวมันไม่ใช่แบบหวานเหมือนน้ำมะพร้าวนะแต่มันแบบออกคล้ายกลิ่นมันนะเออออกแนวแนวแบบพวกน้ำมะพร้าวอ่ะเออแต่ว่าก็ก็ซีอ่ะดีดีกว่านี้หน่อยโอเค เพียวไลไอ้เหี้ยกูเดะประจำเลยเหี้ยสัตว์ตอนอยู่หอเรียนมหาลัยอ่ะมึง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 ไปเอเอเออ เออนี่แหละอยู่หน้าฟิจิไป ไอ้เหี้ยนี่ก็ เฮ้ยแต่เพื่อนกูชอบนะน้ำเชี่ยเนี่ยกูจำชื่อยี่ห้อไม่ได้เว้ยแต่เพื่อนกูชอบมากมากแต่กูกินไม่ได้ เออซึ่งแต่มันก็ยังดีกว่าเออไปดีก็แล้วกันนี่เหี้ยกูไม่พูดมากน้ำดื่มสิงห์ <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไฮไลท์เลยกูว่าน้ำดื่มสิงห์เนี่ยไอ้เหี้ยคือไฮไลท์ของคลิปคลิปนี้เลย กูไม่รู้ ว่าจะจัดยังไงเว้ยเพราะมันเป็นน้ำดื่มที่แม่งแบ่งเป็นสองฝ่ายอ่ะคือมันจะมีทั้งคนที่ชอบแล้วก็คนที่ไม่ชอบเว้ยแต่ส่วนตัวน่ะคืออันนี้เป็นการจัด tier list ในช่องของผม ซึ่งจะใช้ความรู้สึกของตัวอ่ะทุยซึ่งจะใช้ความรู้สึกส่วนตัวของผมเป็นตัวตัดสิน ซึ่งกูขอมองว่าน้ำนี่ รสชาติแม่ง toilet เหี้ยเลยกูขอโทษจริงๆนะเหี้ยแฟนคลับน้ำสิงกูกูเดทไม่ได้จริงๆเว้ย มันมันกลืนยากไอ้เหี้ยเหมือนมึงเดทน้ำควยผู้ชายอ่ะ ไอ้เหี้ย what the fuck what the fuck เหี้ยอะไรวะนี่ ไอ้เหี้ย what the fuck ไอ้นี่ไป เออเออกูกูไม่รู้ว่ากูไปดีไอ้เหี้ยอะไรไม่เคยเดทกูดีก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกูเปลี่ยนชื่อแป๊บนึง มันมันเปลี่ยนยังไงวะเออนี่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 ไม่เคย เดทโอเค <laughs> กูเปลี่ยนแม่งเลย ไอ้ไอ้สัตว์เลยไอ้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 นี่ไม่เกี่ยวนะไอ้นี่น่าจะเป็นไอ้นี่น่าจะติดผิดผิดมาน่าจะเป็นโลโก้โรงเรียนใครไอ้นี่ก็ถ้าติดลิขสิทธิ์ก็ขอไปด้วยนะครับเฮ้ยนี่นี่ไอ้นี่ก่อนไอ้เหี้ยใครมันเดะน้ำไอ้เหี้ยน้ำล้างตูดวะ <laughs> เฮ้ยมันกินได้เหรอเฮ้ยถามจริงดิคือบ้านเรามันมีอะไรนะมันมีเขาเรียกไงนะแบบ การการที่สามารถดื่มน้ำก๊กน้ำ เหมือนแบบน้ำตามสาธารณะอะไรแบบนี้เหมือนของสหรัฐของพวกของต่างชาติได้เหรอ ได้เหรอเหี้ยบ้านเรากินไม่คือกูเดะไอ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 น้ำที่มาจากสายฉีดตูดนี่ได้เหรอ What the fuck แต่เดี๋ยวกูไม่ได้จัดผิดนะนี่เพราะว่า tier list ไม่ได้ผิดนะมันไม่ได้มาจากน้ำของอเมริกานะมัน มันคือนี่นี่นี่ tier list กู Thai Water Tier List Maker เห็นไหมไอ้เหี้ยแล้วคือไอ้เหี้ยนี่มายังไงอะ What the fuck ไอ้เหี้ยมันเดะได้เหรอไอ้เหี้ยน้ำ เฮ้ยกูกลัวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยมัน หรือว่ากูลองไปเดะหรือว่ากูลองไปเดะดู <laughs> รู้รสชาติเป็นไงเลยเดี๋ยวค่อยมาจัด tier list ไอ้เหี้ยจะบ้าอะไรเหี้ยท้องเสียขึ้นมาไม่คุ้มไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ยมึงไปมึงไป toilet เลยไอ้เหี้ยกูไม่รู้จริงๆไอ้มันเดะได้ไหมกูไม่รู้จริงๆเว้ย ต่อไปกู the fuck น้ำส้วม เฮ้ยแต่มันมีสีฟ้าด้วยอะแต่มันน่าจะใส่ไอ้น้ำยาน้ำยาฆ่าเชื้อเหรอมั้งตามส้วมอะไอ้เหี้ยไม่รวมไม่ไม่เอาน้ำยาฆ่าเชื้อเราเป็นน้ำส้วมเพียวๆเลยอะแบบ แบบน้ำส้วมเพียวๆเลยอะไอ้เหี้ยขาวๆเลยอะ ใสๆอะมึงคิดว่า <laughs> มันเดะได้ไหมไอ้เหี้ยน้ำส้วมเดะได้ไหมอะกูไม่รู้เว้ยไอ้เหี้ยเอาไงอะ กูไม่เคยเดะน้ำส้วมไอ้เหี้ย ใครมันเคยเดะน้ำส้วมวะ เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยคุณผู้ชมท่านไหนเคยกินน้ำส้วมหรือเคยเคยบริโภคน้ำจากโถส้วม <laughs> ไอ้เหี้ยคอมเมนต์หน่อยไอ้เหี้ยกูไม่รู้จริงๆไอ้เหี้ยมึงมึงไป toilet เลยไอ้เหี้ยกูกูไม่รู้ ต่อไป ไอ้เหี้ยน้ำน้ำก๊ก น้ำก๊กโรงเรียน ไอ้เหี้ยตำนาน <laughs> ไอ้ที่ว่ามันจะมีอะไรนะมันจะมีแบบไอ้ ผมเชื่อว่าเด็กอ่าน้องๆนักเรียนหลายคนที่เรียนอยู่ในโรงเรียนเนี่ยอาจจะต้องเคยเจอไว้คือ มันจะมีการเพิ่มรสชาติของน้ำให้อร่อยขึ้นโดยการที่ ยังไงอ่ะมึง คือมันจะมีรองเท้า <laughs> บางทีมันจะมีรองเท้าเก่าๆเนี่ยเออไปอยู่ในอะไรนะในที่ว่าเป็นอ่างเก็บน้ำอ่ะ <laughs> และไอ้เหี้ยเดี๋ยวบางทีก็จะมีแบบพวกไอ้จิ้งจกลงไปตายแมลงสาบตายอะไรแบบเนี้ยไอ้กิ้งก่าอะไรพวกเนี้ยเออไอ้เหี้ยตุ๊กเกเล่นลงไปนอนลอยอยู่ในน้ำเนี่ยซึ่งเราก็ไม่รู้เว้ยว่ามันมีพวกนี้อยู่แล้วเราก็กดกดน้ำจากก๊อกใส่แก้วน้ำแล้วก็เอามาเดะทุกวันอ่ะแต่พอได้รับรู้ถึงความจริงอันโหดร้ายที่ไอ้เหี้ย วัตถุดิบการเพิ่มความอร่อยให้กับรสชาติน้ำของในโรงเรียน หลังจากนั้นกูกับเพื่อนกูสมัยเรียนหนังสือที่โรงเรียนก็ไม่เคยเดะน้ำก๊อกน้ำก๊อกโรงเรียนอีกเลย <laughs> มันฟรีเว้ยเอ้ยเหี้ยคือคือที่เดะมันฟรีมันฟรีเพราะแบบเราไม่ต้องไปเสียเงินไงเสียเงินซื้อน้ำในไอ้ไอ้อะไรนะร้านค้าในโรงเรียนอ่ะเออสหกรณ์อ่ะเออแต่ว่าเราเราสามารถเก็บเงินนั่นอ่ะไปซื้อข้าวซื้อขนมมากินได้เว้ยมันคุ้มกว่านะเว้ยไอ้เหี้ยในการที่มึง <laughs> แต่พอหลังจากที่รับรู้ความจริงถึงวัตถุดิบอ่าอะไรนะความอร่อยของน้ำก๊อกโรงเรียนพวกกูก็ไม่ไม่เดะอีกเลย <laughs> ไอ้เหี้ยกูยอมเสียเงินห้าบาทสิบบาทไปซื้อขวดน้ำมาเดะกูยังคุ้มอีกเว้ยเดี๋ยวคดน้ำเดี๋ยวเอาน้ำมาจากบ้านไปก็จบเว้ยไอ้เหี้ยอันนี้ดูไอ้เหี้ย <laughs> เราเจอความอร่อยไอ้เหี้ยเอ้ย toilet คือคือไอเนี้ย มันอยู่ S เลยเว้ยมันคือ the best เลยเว้ยตอนแรกอะตอนที่เราไม่รู้ความจริงอันอันอันชุอันโหดร้ายอะมันอยู่ S เลยเว้ยแต่พอกูรู้ความจริงอันโหดร้ายเกี่ยวกับวัตถุดิบในการเติมอ่าทำให้น้ำมันอร่อยขึ้นอะ มึงมึงไปอยู่ toilet เลยควยส่วนนี้นี่ไม่เกี่ยวนะอันนี้น่าจะเป็นโลโก้ของโรงเรียนใน สถานที่ใดที่หนึ่งในประเทศไทยนี่แหละเออซึ่งอ่าน่าจะผิดพลาดมาโอเค จบแล้วสำหรับช่อง Kunpaa42 วันนี้ที่ไอ้เหี้ยกูก็ไม่รู้ว่าทำส้นตีนเหี้ยอะไรนึกนึกส้นตีนเหี้ยอะไรไม่รู้ไม่ได้มานั่งจัด tier list น้ำดื่มในประเทศไทยอยู่ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ได้นึกส้นตีนเหี้ยอะไรเลยเว้ยโอเคจบแล้วนะครับก็ถือว่ารับชมเอาเพลินๆขำๆก็แล้วกันถือว่าคลายเครียดผ่อนคลาย relax นะก็ใครที่มาคอมเมนต์คลิปนี้นะครับก็อย่าลืมใช้กาคำที่สุภาพนะครับถ้อยคำที่สุภาพในการคอมเมนต์นะครับเอ่ออย่าด่าหรือว่าอย่าดราม่าอะไรก็แล้วกันนะครับว่าเพราะว่าเนี่ยการจัดอันดับใน tier list ครั้งนี้มันเป็นการจัดอันดับความตามความรู้สึกส่วนตัวของผมซึ่งไม่ได้มีเจตนาที่จะโจมตีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ชื่นชอบแบบ น้ำดื่มตราหรือว่ายี่ห้อต่างๆนะอย่างเช่นน้ำดื่มสิงห์เนี่ยเออไม่ได้มีเจตนาอะไรที่จะโจมตีหรือว่าอ่าอะไรเลยนะครับโอเคก็ถือว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมก็ได้กันนะครับสำหรับผมวันนี้ช่อง Kunpaa42 ก็ต้องขอจากไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันคลิปหน้า